สวัสดีครับวันนี้ก็พามา ชมรถทัวร์นะครับของบริษัทศรีมงคลทัวร์นะครับผมวันนี้นะครับผมก็เป็นรถบริษัทศรีมงคลทัวร์ที่จะไป พัทยากันนะครับใครที่จะไปพัทยานะครับผมก็มาจับจองซื้อตั๋วได้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ท่ารถของบริษัทศรีมงคลทัวร์นะครับผมก็บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศก็คนเยอะมากเลยนะครับผมนี่นะครับ บรรยากาศคนเยอะมากเลยนะครับผมนี่นะครับจุดรอขึ้นรถของบริษัทศรีมงคลทัวร์นะครับผม นี่นะครับผมจะไป พัทยานะครับผมไปพัทยากันเนาะ อันนี้ไปพัทยานะครับรถคันนี้ไปพัทยานะครับผม นี่ก็เป็นจุดขึ้นรถของบริษัทศรีมงคลทัวร์นะครับผม ใครที่จะ เดินทางไปสีไปพัทยานะครับก็มาซื้อตั๋วได้นะครับจับจองซื้อตั๋วได้หรือโทรได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สอง สี่ แปด เจ็ด สี่ สี่ สี่นะครับผมนี่นะครับผมก็ รถที่จะไปนะครับก็รอรถกันนะครับผมก็ คนยังเดินทางอย่างต่อเนื่องนะครับผมนี่ครับก็ก็ไปได้นะครับผม นี่นะครับรถศรีมงคลทัวร์นะครับผม นี่นะครับ ใครที่จะเดินทาง ไปพัทยานะครับผมก็มา ซื้อตั๋วได้ที่บริษัทศรีมงคลนะครับผมอันนี้นะครับผมในส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบริษัทรุ่งเรืองทัวร์นะครับผมก็นั่งรอกันนะครับผมรอรถกันอยู่นะครับ นี่นะครับก็รอรถกันนะครับผมมารอรถกัน นะครับผมก็คนยังเดินทางกันอย่าง เนืองแน่นอยู่นะครับช่วงนี้นะครับผมก็ยังไม่หมดนะครับยัง ไปไม่หมดเลยนะครับผมยัง ไปเรื่อยๆนะครับผมบรรยากาศนะครับอันนี้ก็เก็บตกบรรยากาศที่ บขส.สุรินทร์นะครับผมใครที่จะไป พัทยาระยองนะครับผมสระแก้วชำหัวหินนะครับก็นี่ได้เลยนะครับที่ รุ่งเรืองทัวร์นะครับผมก็นั่งรอรถนะครับรอรถกันนะครับช่วงนี้ <laughs> นั่งรอรถกันนะครับก็ยัง เยอะต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะครับบรรยากาศ การเดินทาง นะครับผมนี่นะครับผมมานะครับผม นี่นะครับผมใครที่จะเดินทางไป ไหนนะครับสอบถามได้นะครับผมอย่างบริษัทรุ่งเรืองทัวร์นะครับก็นี่เลยนะครับผมก็บรรยากาศนะครับผมเก็บบรรยากาศมา ให้ดูนะครับผมนี่นะครับผม มานะครับผมนี่ก็นั่งรอกันนะครับผมบรรยากาศนะครับก็ วันนี้วันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับคนก็ยัง เยอะนะครับผมเยอะนะครับผมยังเยอะ นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่ บขส.สุรินทร์ของเรานะครับผม นะครับก็เป็นรถทัวร์นะครับผม รถทัวร์นะครับผม อ๋อเขามีขายขนมด้วย อันนี้นะครับผมรถทัวร์นะครับผมบรรยากาศนะครับ
ไปเงินหมดหน้าหมดไม่
ต่อเนื่องนะครับผม
เอาไม่ได้เหรอ
ใครที่จะเดินทางไปที่ไหนนะครับก็สอบถามได้เลยนะครับผม นี่ก็พาชมบรรยากาศที่ บขส.สุรินทร์นะครับผม รอรถขึ้นรถลงเหนือลงใต้นะครับก็มีหมดนะครับผม นี่ก็รอรถกันนะครับบรรยากาศอีกมุมหนึ่ง นะครับบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับผมนะครับผม อ่านะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เอามาให้ชมบรรยากาศ นะครับผม นะครับผมก็ชมบรรยากาศ ที่บขส.สุรินทร์ของเรานะครับผม
ก็เหมือนพี่หนิงแม่ที่ พ่อที่กับแม่ที่เสา เราพี่กลัวเขาไปรอเรา